ครับ
เอาตั้งเลยค่ะ ตั้ง ตั้งเลยลูก ตั้งเลย ตั้งเลย อู้
สีฟ้าอยู่ตรงนี้ครับสีฟ้า
อู้เก่ง เยี่ยมมาก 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 โอเค เอาเฮ้ยเอาเร็วหยิบตั้ง ตั้ง
ได้นะครับ เราจะให้
หยิบตั้งเร็ว
นาทีนะครับ เราจะให้3 นาทีนะครับ ในการใบ้นะ ในการแข่งขัน สีฟ้าพร้อมไหมครับ คนใบ้พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับคนใบ้
เอ้ยเก่งมากค่ะ
แต่เลยไหม
ได้เอาไปวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ เอาไปวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิม วางให้ชิดๆกันสิลูก วางให้เหมือนเดิม เหมือนเดิมคือยังไง ติดกัน
เตะเลยไหม
วางให้มันเรียงกันดีๆสิ
แม่เตะเลยไหม
เก่ง
แม่เตะเลยไหม
ฮะ ได้เลย ทำเลย อ้าวหนึ่งสองไม่ตี no no จับตั้งค่ะอ่ะ แล้วก็เอาปิงปองวางใหม่ จับเวลาด้วย จับเวลาด้วย